สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูดาวนะคะ ในรายวิชาสังคมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องการเมืองการปกครองของไทยค่ะ วันนี้เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ หน้า ยี่สิบหกถึงสามสิบเจ็ด ค่ะ แผนผังสาระการเรียนรู้ก็จะมีประมาณ สาม หัวข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล สอง การส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและประเทศนะคะ และ สาม บทบาทและความสำคัญในการใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ ต่อไปค่ะ จุดประกายความคิดนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีบทบาทต่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างไร ข้อที่หนึ่งค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง บทบาทและหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ก็คือ องค์กรที่ทำหน้าที่นะคะ บริหารงานในท้องถิ่น มีผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในท้องถิ่นนะคะ เข้ามาทำหน้าที่บริหารงานภายในพื้นที่ค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยเนี่ยแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทค่ะ หนึ่ง เทศบาล สอง องค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ นะคะ สาม องค์การบริหารส่วนตำบล อบต แล้วก็ สี่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ได้แก่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เมืองพัทยา ทีนี้คุณครูขอพูดถึงข้อนี้หน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างพิเศษ กรุงเทพและพัทยาเนี่ย เอ่อ คนที่ดูแลนะคะ ก็คือผู้ว่าของกทมนะคะ ต่อไปเมืองพัทยาเนี่ยคือนายกเทศมนตรีนะคะ เมืองพัทยาค่ะ ได้มาจากการเลือกตั้ง ทั้งสองประเภทนี้ มีวาระดูแลทั้งหมด สี่ ปีด้วยกันค่ะ เทศบาล อบจ อบต ก็ สี่ ปี เช่นเดียวกันนะคะ ในการเลือกตั้งครั้งหนึ่งที่จะเข้ามาบริหารประเทศนะคะ บริหารท้องถิ่น ต่อไปค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีหน้าที่ในการบริหารในท้องถิ่นเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนเขตพื้นที่ หน้าที่ที่สำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีหลายข้อเลยค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำแผนพัฒนาท้องถิ่นนะคะ จัดให้มีการบำรุงรักษาทางบกทางน้ำนะคะ ระบายน้ำ กำจัดขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูลนะคะ สร้างสิ่งก่อสร้างสาธารณะในท้องถิ่น เช่นถนนทางเท้า น้ำประปานะคะ แล้วก็ดูแลรักษาสถานที่สาธารณะ ส่งเสริมให้มีการลงทุนในท้องถิ่นนะคะ ส่งเสริมฝึกอาชีพให้แก่ประชาชน แล้วก็ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ส่งเสริมด้านการศึกษาศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ดูแลแล้วก็บำรุงรักษาศิลปะประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็วัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นนะคะ จัดให้มีการบำรุงรักษาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เช่นสวนสาธารณะนะคะ ส่งเสริมประชาธิปไตยนะคะ มีการมีส่วนร่วมของประชาชน ป้องกันโรคติดต่อแล้วก็ระงับโรคติดต่อ การส่งเสริมสุขภาพอนามัย แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะ ก็จะมีหลายๆข้อเลย ส่วนใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะส่งเสริมด้านประกอบอาชีพแก่ประชาชนนะคะ นักเรียนดูภาพนี้เป็นการแปรรูปอาหารเพื่อเพิ่มมูลค่าขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะ หนึ่งจุดสอง นะคะ บทบาทและหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลนี่คือคณะบุคคลที่ใช้อำนาจอธิปไตยกำหนดนโยบายบริหารประเทศ เราเรียกว่าคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นั่นเองนะคะ ครม.ก็รวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วย แล้วก็รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะคะ อ่า เช่น คุณดาวเช่นตัวอย่าง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ขวามือของนักเรียนคือทำเนียบรัฐบาลที่เป็นสถานที่บริหารของรัฐบาลนั่นเองค่ะ ทีนี้รัฐบาลมีหน้าที่อะไรคะ เอ่อ รัฐบาลมีหน้าที่ในการบริหารนะคะในระดับประเทศเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนนะคะ ทีนี้รัฐบาลเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบด้วยกันค่ะ คุณอธิบายง่ายๆค่ะ หนึ่งก็คือส่วนกลาง ส่วนกลางนี่คือรัฐบาลนั่นเองนะคะ ใหญ่สุดเลย รองลงมาเนี่ยก็คือส่วนภูมิภาคก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ สุดท้ายท้องถิ่นนี่คืออำเภอนะคะ รองลงจากอำเภอก็คือจะเป็นนายกอบจ อบต.นะคะ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ทีนี้จะมีทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันเด็กๆจำไว้นะ เพราะจะมีข้อสอบออกค่ะ เอ่อ ต่อไปค่ะ หนึ่งจุดสาม ค่ะ เปรียบเทียบบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็รัฐบาล เปรียบเทียบได้ค่อนข้างชัดเจนนะ ก็เห็นได้ชัดนะคะ ซ้ายมือของนักเรียนที่เป็นพื้นสีม่วงก็คือรัฐบาล ขวามือคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ จะมีห้าข้อเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแต่ละข้อเนี่ยก็ถือว่ารัฐบาลเนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมดเลย แล้วก็กระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะได้รับ เอ่อ นโยบายจากรัฐบาล แล้วก็นำ นำไปทำไมคะ นำไปบริหารท้องถิ่นนั้นๆ ครูดาวยกตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่งของรัฐบาลเนี่ยพื้นที่ของการดำเนินงานครอบคลุมทั้งประเทศนะคะ แต่ถ้าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่เฉพาะท้องถิ่นตนเองนะคะ แต่ว่า เอ่อ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะได้รับนโยบายที่สอดคล้องที่เหมือนกัน แล้วก็นำมาปฏิบัติ แล้วก็นำมาช่วยเหลือประชาชนนะคะ ข้อสองหน้าที่ที่ต้องทำครอบคลุมทั้งประเทศเลยแต่ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยจะกำจัดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะจำกัดเฉพาะในท้องถิ่นของตนเองเท่านั้นเห็นไหมคะก็คล้ายๆกันนะคะนักเรียนลองดูนะ รัฐบาลก็คือเขาจะจะมีนโยบายมานะคะเด็กๆดูนะเขาจะมีนโยบายมาส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็รับนโยบายมาเพื่อพัฒนา ในท้องถิ่นของตนเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองใหญ่ค่ะการส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและก็ประเทศค่ะ ใน Mind Mapping เนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่งนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกข้อด้วยกันค่ะสมาชิกในชุมชนมีทั้งหมดเจ็ดข้อด้วยกันนักเรียนเอาใหม่ครูดาวไล่ใหม่ ไล่ใหม่ไล่ใหม่ มีข้อหนึ่งใช่ไหมคะระเบียบวินัยสองเคารพสิทธินะคะสามมีความเมตตาต่อผู้อื่นสี่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นห้ามีความสามัคคีหกมีความซื่อสัตย์แล้วก็เจ็ดมีคุณธรรมค่ะ อันนี้จะเป็นชุมชนลักษณะที่ทำให้ประเทศมีความสุขแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงใช่ไหมคะถ้าสมาชิกในชุมชนปฏิบัติตามนี้นะคะในระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง ซ้ายมือของนักเรียนก็คือการใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย อายุเท่าไหร่ถึงเลือกตั้งได้สิบแปดปีบริบูรณ์ค่ะเกิดวันที่หนึ่งมกรานะคะของปีนั้นๆอายุครบสิบแปดปีสามารถที่จะเลือกตั้งได้เลยนะคะเลือกตั้งสสสสสนะคะเด็กๆเลือกตั้งสสได้นะคะอบตอบจก่อน อบตนะคะ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะมีวาระทั้งหมดสี่ปีในการพัฒนาประเทศทั้งหมดนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสามบทบาทและความสำคัญในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ การเลือกตั้งนี้เป็นถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากในการปกครองระบอบประชาธิปไตยถือว่าประชาชนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยเนี่ยทุกอาชีพมีสิทธิ์และก็มีหน้าที่ เหมือนกันเลยค่ะ ต่อต่อบ้านเมืองมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเลยสามารถที่จะออกสิทธิ์ออกเสียงได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่ปกครองประเทศแทนตนเองสสคือใครสสก็คือตัวแทน เอ่อตัวแทนของประชาชนนี่แหละค่ะ กระบอกเสียงนั่นเอง เป็นกระบอกเสียงเป็นกระบอกเสียงนะคะของประชาชน ที่จะเข้าไปพัฒนาประเทศนะคะให้มีความยั่งยืนแล้วก็ เอ่อ สามารถ สสนี่สามารถที่จะรู้ว่า เอ่อ ต้องแก้จุดไหนยังไง แล้วก็มีนโยบายอย่างไร แล้วก็สามารถที่ของบเพื่อมาพัฒนาประเทศนะคะ ต่อไปค่ะ สามจุดหนึ่ง ความสำคัญของการเลือกตั้ง อย่างที่คุณครูบอกไปคือ การเลือกตั้งเป็นวิธีที่ทำให้ประชาชนได้มีการส่วนร่วมในการปกครองประเทศนะคะ โดยใช้ระบอบประชาธิปไตยนี่แหละ เราสามารถเลือก เอ่อ ผู้แทน แทน แทนเราเนี่ยไป ไปอะไรคะ ไปดูแลประเทศนะคะ ในระบบท้องถิ่นแล้วก็ระดับชาติด้วย สอง นะคะ การเลือกตั้งสร้างความถูกต้องและความชอบธรรมในให้แก่รัฐบาล การใช้อำนาจทางการเมือง ทีนี้สสเนี่ยสามารถที่จะคิด เอ่อ เรียกว่า เรียกว่าพรบหรือว่ากฎหมายได้นะคะ เมื่อเสนอไปแล้วปรากฏว่าถ้าร่างผ่านก็สามารถใช้กฎหมายนั้นได้ ต่อไปค่ะ ข้อสาม การเลือกตั้งเป็นกระบวนการเปลี่ยนอำนาจบริหารประเทศ เมื่อประชาชนไม่พอใจในการทำงานของฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติ เอ่อ ประชาชนสามารถเปลี่ยนรัฐบาลได้ แต่ว่าต้องรอกี่ปีคะเด็ก สี่ ปีถึงจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเลือกนายกคนใหม่ได้นะคะ สามจุดสอง การมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยนะคะ ประชาชนสามารถที่จะเข้าร่วมในการเลือกตั้งได้ หนึ่ง ทำหน้าที่พลเมืองดี ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ สอง สอดส่องดูแลการเลือกตั้ง เราสามารถที่จะแจ้งได้ว่ามีใครใช้ เอ่อ ซื้อ ซื้อสิทธิ์ขายเสียง แล้วก็สามารถที่จะสอดส่องดูแลการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์และก็ยุติธรรมได้นะคะ ข้อสาม ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้รับสมัครเลือกตั้ง เขาก็จะมีคุณสมบัติค่ะว่าเวลาเราจะไป เวลาที่ เอ่อ มีสสไปสมัครเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเรามีคุณ คุณสมบัติพร้อมไหมนะคะ ถ้าเรามีคุณสม คุณสมบัติพร้อม เราก็สามารถที่จะไปเลือกตั้ง ไป ไปเป็น ไปสมัครได้เลยค่ะ มีอะไรบ้าง เช่น มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนดีมีศีลธรรม เสียสละประโยชน์ส่วนตน มีประวัติดี แล้วก็ผลงานปรากฏชัดเจน เป็นผู้มีความศรัทธาในการปกครองระบอบประชาธิปไตย แล้วก็จะมีอีกหลายๆข้อเลยนะคะ อายุถึงไหม ถึงเกณฑ์ไหมนะคะ ก็ ก็มีส่วนด้วยนะคะ จะเรียนจบจากคณะไหน หรือสาขาไหนก็สามารถที่จะมาเลือกสมัครเป็นผู้ เป็นสมัครเป็นผู้แทนราษฎรได้นะคะ ข้อสี่ค่ะ ติดตามตรวจสอบการทำงานของผู้แทนนะคะ ต่อไปค่ะ สามจุดสาม การใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งอย่างที่คุณครูดาวบอกไปคือ การที่เราจะไปเลือกตั้งได้เนี่ย เราก็ต้องมีคุณสมบัติเหมือนกับผู้สมัครเช่นเดียวกัน หนึ่ง มีสัญชาติไทยไหมนะคะ โดยกำเนิด แล้วก็ถ้า ถ้าจะแปลงสัญชาติก็คือต้องไม่น้อยกว่า ห้า ปี เช่นลูกครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆ เด็กๆ อย่างเช่น เป็นคนไทยนี่แหละ แต่ว่าเป็นสัญชาติอเมริกา แต่ถ้ามีการเปลี่ยนนะคะ อย่างที่เขาแจ้งไว้ว่าเปลี่ยนสัญชาติเป็นสัญชาติไทย ก็ต้องอย่างน้อย ห้า ปีถึงจะเลือกตั้งได้ สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะ ในวันเลือกตั้ง สาม มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน อ่ะ อันนี้นักเรียนเข้าใจไหม เข้าใจใช่ไหมคะ เอ่อ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ อันนี้คือ คือสำคัญเหมือนกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่านักเรียนเป็นคนต่างจังหวัด <coughs> นักเรียนอยู่ภาคใต้เลย ปัตตานี แต่นักเรียนมาทำงานที่นครปฐม นักเรียนสามารถเลือกตั้งล่วงหน้าได้นะคะ ก่อนประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปถึงบ้านเกิดของนักเรียน นักเรียนก็สามารถที่จะยื่นเอกสารแล้วก็ขอเลือกตั้งก่อนล่วงหน้าได้นะคะ ข้อสี่ค่ะ ไม่เป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามเช่น วิกลจริต ภิกษุก็คือใครนักเรียน เป็นพระนั่นเอง สามเณรนะคะ หรือต้องคุมขังหรือผู้ต้องขัง แต่ว่าประเทศพม่าสามารถที่จะเลือกตั้งได้นะ พระสา- สามารถที่จะมาเลือกตั้งได้ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีการยกเว้นนะคะ เขาบอกว่าก่อนวันเลือกตั้งควรไปตรวจสอบบัญชีก่อน แต่ว่านักเรียนเนี่ยอายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี นักเรียนก็ไม่สามารถเลือกตั้งได้เนอะ แต่นักเรียนสามารถเป็นกระบอกเสียงบอกให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเลือกตั้งได้นะคะ อีกไม่เกินประมาณ สองถึงสาม ปีเราก็จะมีการเลือกตั้งใหม่แล้วนะคะ เลือกตั้งนายก นายกรัฐมนตรีใหม่นะคะ เพราะว่าหมดวาระนะคะ ทีนี้นักเรียนก็สามารถที่จะจะบอกข้อ สามจุดสาม เนี่ยกับผู้ปกครองได้เลยว่าคุณพ่อมีสัญชาติไทยไหม อายุ อายุมากอยู่แล้วแหละ ต้องเกิน สิบแปด ปีอยู่แล้วแหละ ผู้ปกครองเรียนนะคะ อืม เอ่อ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่บาง บางครูดาวเชื่อว่าส่วนใหญ่เคยไปเลือกตั้งอยู่แล้วแหละนะคะ ก็จะรู้ว่าจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร แต่นักเรียนก็สามารถที่จะแบบบอกสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งให้กับผู้ปกครองได้นะคะ หรือเล่าให้น้องๆฟังก็ได้นะคะ ว่าเรามีความรู้ตรงนี้ ถ้านักเรียนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วนะคะ อยู่มหกนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเลือกตั้งได้ สส ตอนนี้นักเรียนก็เลือกหัวหน้าห้องไปก่อนนะคะ หรือเลือกประธานนักเรียนที่นักเรียนใช้สิทธิ์ ตอนนี้ก็คือว่าใช้สิทธิ์เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ นอกจากนี้แล้วนักเรียนยังมีส่วนร่วมในการทางการเมือง นักเรียนดูภาพนี้นะคะ เลือกคนที่รัก เลือกพรรคที่ชอบ อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเลือกตั้ง เลือกตั้งใหญ่เลยนะคะ ที่พี่ๆเขาไปเดินถือป้ายเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่ารับฟังข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะ ทั้งท้องถิ่นและก็ระดับประเทศ รณรงค์ให้คนในท้องถิ่นออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ติดตามหาเสียงของพรรคการเมืองหรือว่าผู้สมัครเลือกตั้ง หรือว่าสังเกตการลงคะแนนเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตนั่นเองค่ะ อันนี้คุณครูมีเว็บไซต์แนะนำนะคะ ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดูในเว็บนี้ได้เลย ค่อนข้างที่จะมีความได้ความรู้ค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่า ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหน เราสามารถที่จะดูตรงนี้ได้เลยค่ะ เกี่ยวกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง จะชี้แจงหมดเลยว่าคุณสมบัติของคุณเป็นยังไง หรือว่าคุณจะต้องเลือกตั้งตอนไหน คล้ายๆกันที่คุณครูบอกไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลย นักเรียนลองไปศึกษาดูนะ รายละเอียดดี ดีมากค่ะ ผังสรุปสาระสำคัญค่ะ เด็กๆดูนะ อันนี้คุณคุณดาวจะสรุปให้ฟังแล้วนะคะ จากที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ เขาบอกว่าการเมืองการปกครองของไทยเนี่ย แบ่งออกเป็น สาม หัวข้อด้วยกันค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง และข้อสาม ข้อหนึ่งคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลนะคะ ข้อสอง การส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและประเทศ และก็ข้อสาม บทบาทและความสำคัญในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ อันนี้เป็นการสรุปให้นักเรียนฟังนะคะว่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการเอ่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาลเนี่ยก็คือ ก็คือผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นเทศบาล คุณดาวย่อนะ คืออะไรคะเนี่ย อบจ ใช่ไหมคะ อบต แล้วก็การปกครองในรูปแบบพิเศษคือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา ทีนี้คุณดาวจะ เขียนให้ดูว่าผู้ว่า ถ้าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเนี่ยจะมีคำว่าจังหวัดค่ะนักเรียน ผู้ว่า ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการ จังหวัด นครปฐม อ่า แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับผู้ว่ากรุงเทพล่ะ ก็คือ ผู้ว่ากรุงเทพ มหานครเลยค่ะ มหานคร นักเรียนสังเกตไหม ไม่เหมือนกันเนาะอ่ะฮะเรียนดูนะ ผู้ว่าจะมีคำว่าจังหวัดใช่ไหมคะ แต่ว่าผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยจะไม่มีคำว่าจังหวัดเลย เพราะว่าทำไมคะ เป็นการปกครองในรูปแบบพิเศษ จึงตัดคำว่าจังหวัดออกไปนะคะ เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนค่ะ เช่นเดียวกับเมืองพัทยาค่ะ แต่ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ก็คือเป็นการโยกย้ายตำแหน่งตามวาระ ส่วนใหญ่แล้วที่ครูดาวสังเกตก็คือตามนโยบายของรัฐเนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยจะอยู่จังหวัดนั้นๆเนี่ยไม่เกิน สอง ปีแล้วค่ะนักเรียน สอง ปี สาม ปีก็มีการโยกย้ายแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้มีการทุจริต หรือป้องกันไม่ให้ เอ่อ เป็นมาเฟียหรือในจังหวัดนั้นๆนะคะ ผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็จะมีวาระ สี่ ปีด้วยกันค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง การส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและประเทศ ประชาธิปไตยเนี่ยก็คือถือว่าเป็นมติปวงชนใหญ่เลยที่ทำให้มีการรับฟังเหตุผลของเสียงส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีการส่วนร่วม มีส่วนร่วมในการ มีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ ถ้าคนเราปฏิบัติตามประชาธิปไตยนะคะ ประเทศเราก็มีกฎหมายใช่ไหมคะ ถ้าเราปฏิบัติตัวถูกต้อง เอ่อ ตามข้อตกลงตามกฎกติกาก็จะไม่มีเหตุการณ์ที่อย่างเช่นอะไรคะ การวิ่งราวหรือการขโมยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรคะ จะมีกฎหมายรองรับตรงนี้ ถ้าเรากระทำผิดนะคะ ต่อไปค่ะ บทบาทและความสำคัญในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาเป็นการสรุปว่าประชาชนต้องเป็นสัญชาติไทยนะคะ อายุ สิบแปด ปี สามารถที่จะไปเลือกตั้งได้นะคะ เด็กๆก็รออีกประมาณสัก เจ็ด ปี หก ปี เจ็ด ปีใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะเลือกตั้งได้แล้ว ต่อไปค่ะ กิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ เด็กๆดูนะ อันนี้เป็นถึงการบ้านแหละที่จะให้นักเรียนทำ นักเรียนทำกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ทำข้อที่หนึ่ง และข้อที่สี่ค่ะ เด็กๆดูข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเปรียบเทียบบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล ตามแผนภาพความคิด นักเรียนไม่จำเป็นต้องทำเป็นวงกลมก็ได้ สามารถทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ค่ะ สี่เหลี่ยม อืม หรือจะเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ สามเหลี่ยม ได้หมดเลยค่ะ นักเรียนก็ดูนะว่าบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้าง เหมือนกับบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลไหมนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่ นักเรียนร่วมกันสรุปคุณสมบัติของนักการเมืองที่ดีที่จะเข้าไปเป็นตัวแทนของประชาชนในในการบริหารประเทศ ตอบมา สี่ ข้อนะคะ เป็นแผนผังความคิด อืม สี่ข้อด้วยกัน อ่า สรุปก็คือ <coughs> กิจกรรมการเรียนรู้นี่ทำสองข้อ ก็คือข้อหนึ่งใหญ่กับข้อสี่ใหญ่ ต่อไปค่ะ คำถามพัฒนากระบวนการคิดนักเรียนทำมาเลย ห้า ข้อนะคะ ทำลงในสมุดค่ะ สมุดสังคมนะ ทำลงในสมุดสังคมนะคะ เดี๋ยวเราเขียนใหม่เลย เด็กๆทำลงในสมุดสังคมนะคะ ค่ะ โอเค ก็รวมทั้งหมด เจ็ด ข้อเนาะ ก็จะมีข้อหนึ่งใหญ่นี้นะคะ ก็สี่ใหญ่ แล้วก็ ห้า ข้อนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์อย่างที่คุณครูดาวได้แจ้งไว้ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรในสัปดาห์หน้า คุณครูดาวก็อยากจะฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ กินร้อนช้อนกลาง แล้วก็คอยหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลานักเรียนไปไหนมาไหนหรือไปซื้อของหรือว่าอะไรกลับมาก็ควรที่จะชำระร่างกายอาบน้ำนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูดาวก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ